เอาเพื่อน
ใช่
Recalling my bot.
คนดาวคนดาว
ไอ้
Is this the best?
สาม
ซ้าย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 เอาซ้าย
ไอ้ห่วงตายเหี้ยยัดแม่
One enemy remaining.
เหี้ย สะดุ้ง
Last player standing. Spike planted.
เบสครับ
ขัดจริง
ผม
ขวาใกล้ตัวหนึ่งเมนตัวหนึ่ง เอ้ยเมนสองตัว
Enemy remaining.
ผม
โอ้โห
ผมไป
Interrupt my work.
ตัวคัด
ขัดจริง
คลัช
If I act superior, it's because I am.
ไม่มีปืนดีๆนะ
Reyna, I think I'm in love.
ไอ้บ่นไร ฮะเบสบ่นไรฮะ
Blinding.
Barrier created.
โอ้บอดตาบอดจริงเนี่ย
ตูบิด
โอ้
เฮ้ย
What the fuck, Phoenix?
เอ้าคิวกูตายแล้ว
Are you dumb,
Last player standing.
เบสเบสเบสโชว์เก็บห้าไอ้กูว่าตายหลังอะ หลังมา
Spike planted.
เชฟเบอร์มาปุ่น
กูว่า เจ็ตมันโหลนะทำไมมันไม่ตายวะ
อุ้ย สวย
Spike down mid.
หนึ่งสองสาม ไป
Last player standing.
No.
หายละ
One enemy remaining.
What the fuck, you freaking dog shit, Phoenix?
ระวังระวังเป็นควยอะไรล่ะเนี่ยระวังซ้าย
I'm indog, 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 indog.
อ๋อเพื่อนเพื่อนในห้องเพื่อนเพื่อนในห้อง
ดวนแล้วเดินออก
Wall raised.
เอ้าเบิร์ดเบดแม่งเดินคิวมาไกลเลย
Return to dust.
น้อย
เดี๋ยวนะเพื่อน
One enemy remaining.
สวยเบสสวย
Spike down.
เซฟ
Enemy spotted C.
Last player standing.
เป็ด
ไงดี
Variable removed. Got
อุ้ยเชี่ย
Spike down A. One enemy remaining.
Now four. Swarm grenade out.
แม่งติดเอ็ดเลย
Ace.
ผมเก็บเอาให้หน่อย
Call me tech support again.
เอ้ยเฉยงงดูก่อน
มิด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 ตรงนั้นแหละเชียร์วิ่งไปแล้ว
อุ้ย
Got this.
ได้ได้อยู่
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยไอ้เบสไอ้เหี้ย
Switching sides.
ไม่เห็นเลยว่า
One less.
ทุเรศว่ะ
อ๋อชี่
เฮ้ยจะตาย
Shock dart. Reloading.
ต้องหูเพื่อน
ไอ้เบสไอ้เหี้ยไม่มีใครซื้อให้เลย
Going out. Scanning ahead.
อุ้ย
เอ๊ะปืนฟรีปืนฟรี
ทุเล่
ไอ้
โอ้
ล้อเล่น
กูยืนตอบแชทอยู่ไง
มึงมีแชทใครให้ตอบด้วยเหรอพกร
Spike down B.
สกายมีสกายด้วยลองลองอะ
One enemy remaining.
Gun here. Found them. Swarm grenade out. Alley-oop. My ultimate is ready. Initiate.
มันเป็นแต่แบบมันเป็นเหมือนมีรูปปั้นลัทธิเต๋าลัทธิเต๋าครับศาสนา
Lockdown destroyed.
Spike. One enemy remaining.
Now
Ace.
ก็แบบ